สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องบทที่สามนะครับของการทำโครงงานนะครับ วิธีดำเนินการนะครับ หรือวิธีดำเนินงานของโครงงานเนี่ยครับ มันจะเป็นส่วนของบ่งบอกรายละเอียดเกี่ยวกับชิ้นงานนะครับ โดยหัวข้อในชิ้นงานเนี่ยมันมีรูปแบบหลากหลายนะครับ แต่สิ่งที่ต้องแต่สิ่งที่ต้องมีเนี่ยก็จะมีพวกระยะเวลา การดำเนินงาน วัสดุอุปกรณ์ การดำเนินงานในงานประดิษฐ์ แล้วก็รวมถึงรูปภาพในการออกแบบ แต่จริงๆแล้วมันจะต้องมีสถิติในการวัดผลหรือตัวอย่างรูปรูปรูปแบบ paper ในการเก็บข้อมูลด้วยครับ จริงๆแล้วจำเป็นต้องมี แต่ในช่วงของโควิดเนี่ยเราอนุโลมได้ครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วจะต้องมีนะครับ จริงๆแล้วต้องจะต้องมี แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวส่วนเสริมเนี่ย เดี๋ยวบทที่สี่มาสเตอร์จะออกแบบให้แต่ละกลุ่มเนี่ยว่าต้องเก็บข้อมูลอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ในบทในในของบทที่สี่นะครับ เรา แต่ละหัวข้อเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เรายกมาประเด็นทั้งหมดห้าหัวข้อนะครับ โดยอย่างแรกนะครับในบทที่สามอันนี้ครับมันจะเป็นรูปร่างหน้าตานะครับ โดยปกติแล้ว โดยปกติแล้วนะครับ ก็บทที่สามเนี่ย มันจะต้องมีการเกริ่นนำก่อนนะครับ มีการเกริ่นนำมีการเกริ่นนำก่อนเข้าก่อนเข้าประเด็นนะครับ ก่อนเข้าประเด็นเสมอ เพราะอะไร เพราะว่าให้เราย้ำเตือนว่าตอนเนี้ยเรากำลังทำโครงงานอยู่นะครับ โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ เรื่องอะไรหนูก็ว่าไป แต่ตามแต่คอนเซปต์ในการเขียนนะครับ ง่ายๆเลยครับ อย่างแรกคือหนึ่งเราต้องระบุบุอะไร ระบุชื่อ ชื่อโครงงานที่เราทำ นะครับ ชื่อโครงงานที่เราทำบอกประเภทได้ยิ่งดีครับ บอกประเภทได้ยิ่งดี และตามด้วย และตามด้วยสิ่งที่สำคัญที่จะต้องมีก็คือจุดประสงค์นะครับ จุดประสงค์มีกี่ข้อหนูเขียนไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครยิ่งทำบทหนึ่งผ่านแล้วอะแล้วบทหนึ่งไม่มีการแก้ไขเนี่ย บทไหนที่หนูกล่าวถึงวัตถุประสงค์เนี่ย ยังไงหนูก็ถูกต้องแน่นอน เพราะว่ามันผ่าน คิว ซี แบบพวกอาจารย์ดูให้หรือผู้เชี่ยวชาญดูให้แล้วครับ ตรงนี้นักเรียนไม่ต้องเป็นห่วง ยังไงนักเรียนไม่มีทางผิดแน่นอนนะครับ แปลว่าในการเกริ่นนำของการเข้าบทสามเนี่ย เราแค่เกริ่นนำเกี่ยวกับอ่าชื่อโครงงานนะ ประเภทโครงงาน และตามด้วยจุดประสงค์นะครับ และตามด้วยคำที่ลงท้ายสวยๆว่า โดยโครงงานกลุ่มผู้ศึกษาเนี่ยมีรายละเอียดวิธีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ตรงเนี้ยครับ จบแบบสวยๆนะครับ จบแบบสวยๆค่อนข้างดีมากนะครับอ่ะต่อมาเราเอาหัวข้อห้าหัวข้อครับมามาทำการนำเสนอครับ มาแสดงรายละเอียดนะครับ โดยอย่างโดยอันเนี้ยครับ ระยะเวลาดำเนินการเนี่ย จริงๆแล้วมันมันมันอยู่มันอยู่ตั้งแต่บทที่หนึ่งถูกต้องไหมครับ บทที่หนึ่งเนี่ยคือยกมาเลยนะครับ ยกมาเลย ยกมาทั้งแผงเลยนะครับ ยกมาทั้งแผง เนี่ยครับ ชื่อมันปกติแล้วระยะเวลาระยะเวลาดำเนินงานเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยชื่อใช่ไหมครับ อ่า ประกอบไปด้วยอะไร ชื่อโครงงาน อ่า ชื่อโครงงานตามด้วยระยะเวลานะครับ ระยะเวลาเรา ทำกี่เดือนวันที่เท่าไหร่ว่าไป ระยะเวลาเนี่ยควรที่จะระบุก็คือวันที่นะครับ วันที่เดือนปีอะไรเงี้ยครับ ควรระบุไปด้วยเลยนะครับ ระบุให้มันเห็นถึงความชัดเจนนะครับ และตามด้วยรายละเอียดในการทำงานเนี่ยครับ ว่าตัวเองอ่ะทำโครงงานทั้งหมดอ่ะอ่ะ ห้าบทกับ ส่วนที่เป็นส่วนแรกกับส่วนที่เป็นส่วนท้าย อย่างเช่นพวกหน้าปก บทคัดย่อสาร แล้วก็พวกสารบัญหรือกิจกรรมประกาศ หรือจะเป็นพวกบรรณานุกรม หรือประวัติผู้ทำงานอะไรเงี้ยครับ ตัวเองก็ต้องทำด้วยนะครับ ซึ่งในคอร์สของเรียนออนไลน์ครั้งเนี้ยเดี๋ยวมาสเตอร์จะสอนให้ ซึ่งมันจะอยู่หลังบทที่ห้านะครับ อ่า ตัวเองก็วางแผนเลยว่าตัวเองจะทำอะไร ซึ่งตรงเนี้ยครับ ตัวเองอ่ะระบุตั้งแต่อยู่ในหน่วย อยู่ในบทที่หนึ่งนะครับ อยู่ตั้งแต่อยู่บทที่หนึ่งแล้วนะครับ แต่อย่าลืมว่าในการทำโครงงานครั้งนี้มาสเตอร์ให้ถึงหกสัปดาห์นะ ถ้าใครทำห้าสัปดาห์นี้มาสเตอร์หักคะแนนเลยนะ เพราะว่าเราใช้ pattern เดียวกันถูกต้องไหมว่าเราจะทำทั้งหมดหกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละบทนะ สัปดาห์ละบท ซึ่งใครอยากมีความต่อเนื่องก็ส่งงานมาได้เลยครับมาสเตอร์จะตรวจให้ตลอดนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาครับ ข้อที่สอง กระบวนการทำงานหรือกระบวนการดำเนินงานหรือกระบวนการดำเนินงานแบบวิศวกรรมนะครับ ก็จะมีทั้งหมดหกข้อที่เป็นไฟล์บังคับที่มาสเตอร์ให้เขียน เพราะว่า มาสเตอร์ไม่ได้สอนบทของวิศวกรรม แปลว่ามาสเตอร์ต้องทำยังก็ได้ที่มันมีเกี่ยวกับการนำกระบวนการวิศวกรรมมาใช้ในโครงงานของมาสเตอร์ ซึ่งก็เป็นตรงนี้นะครับ ข้อที่สองนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เป็นหัวข้อเรานะครับ หัวข้อย่อยนะครับ อันที่หนึ่งก็คือระบุปัญหา นะครับ อันที่สองก็คือรวบรวมแนวคิดหรือปัญหานู่นนี่นั่น อันที่สามก็คือออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหา อันที่สี่ก็คือวางแผนและดำเนินการแก้ไข อันที่ห้าคือทดสอบและประเมินและ ปรับปรุงนะครับ อันที่หกก็คือนำเสนอผลงานการแก้ไข นะครับ ซึ่งเราจะแบ่งเป็น pattern ที่แบบ แตกแยกไปเลยนะครับ เพื่อเราจะไม่เขียนที่ใกล้เคียงกันมาก เพราะว่าจริงๆแล้วในอย่างในหนังสือเนี่ยมันขั้นตอนอะใกล้เคียงกันมาก แต่เราจะให้ระบุเป็นแบบแยกไปเลยครับว่าประเด็นนี้ต้องเขียนยังไง ประเด็นนี้ต้องเขียนยังไงนะครับ ประมาณนี้เอามาดูกัน สมมติระบุปัญหา ระบุปัญหาเนี่ยมาสเตอร์พูดเลยว่าไปดูเลยครับบทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งตรงไหน ตรงความเป็นมานะครับ ความเป็นมาและความ สำคัญ ของปัญหาอะไรเงี้ยครับ ตัวเองไปดูเลย และมันจะมีที่ตัวเองบอกว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากนี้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 นั่นนะอะไรเงี้ย ตัวเองเอามาเขียนเลยครับ ขั้นระบุปัญหา แต่พอเป็นรวบรวมหรือข้อมูลแนวคิดนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของรวบรวมข้อมูลแนวคิดเนี่ย มันก็อยู่ในตรงบทที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ประมาณ มันจะอยู่ประมาณ ย่อหน้า ย่อหน้าที่สองหรือสามแล้วแต่คนนะสองหรือสามแล้วแต่คนนะเช่นบางคนบอกว่าแนวคิดเนี่ยเกิดจากเราต้องการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนู่นนี่นั่นว่าจะทำอย่างนี้ว่าจะอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับมันเป็นแนวคิดตัวเองเอามาเขียนเลยนะครับเอามาเขียนเลย ให้เป็นภาษาที่กระชับทุกอย่างเลยนะในการทำโครงงานอ่ะภาษาต้องกระชับ ยาวมากเพราะอะไรสั้นมากเพราะอะไรแต่สุดท้ายแล้วเราต้องสื่อสารให้เขาเข้าใจเรานะครับว่าเราทำโครงงานอะไร นะครับเราทำโครงงานอะไรทำเพื่ออะไรแก้ไขปัญหาอะไรแล้วใครได้ประโยชน์ประมาณนี้นะครับซึ่งหัวข้อหนึ่งหัวข้อสองมาสเตอร์ไม่เป็นห่วงหรอกยิ่งคนที่ยิ่งคนที่ผ่านบทที่หนึ่งนะสบายนะครับ ถ้าผ่านบทที่หนึ่งแล้วสบายมากเพราะว่าอะไรเพราะว่ายกเนื้อหาพวกเนี้ยยกมาใส่ได้เลยนะครับ อ่ะต่อมาข้อที่ข้อที่สามนะครับออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหา ตรงข้อสาม สี่ ห้า หกอ่ะออกแบบวางแผนทดสอบดำเนินในการนำเสนอเนี่ยมาสเตอร์ให้หนูลอกได้ฟรีเพราะว่ามันเป็นวิธีที่แบบว่าถ้าทำได้ก็จะดีมากนะครับอ่ะขั้นไอ้ขั้นการออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยครับปกติแล้วเราก็จะเขียนไปเลยว่าดำเนินการอย่างนี้ก่อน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 แต่มาสเตอร์ให้หนูเขียนเป็น pattern ของมาสเตอร์ก็คือหนึ่งเราจะเราให้เราไปศึกษานะครับศึกษาเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในการทำโครงงานครั้งนี้นะครับแต่ตรงนี้ครับอ่าศึกษาวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างเลยเราจะเป็นต้องมีความรู้นะว่าไอ้วัสดุเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างไรมันทนความร้อนไหมมันชอบที่ชื้นไหมอะไรเงี้ยเราต้องต้องรู้นะครับประมาณนี้นะต่อมา ไปศึกษาเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลนะครับศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการรวบรวมข้อมูลซึ่งรวบรวมข้อมูลเนี่ยสมมติถ้าเราจะไปสัมภาษณ์เขาเราจะไปเขาทดสอบเขาเราจำเป็นต้องมี paper หรือเราต้องต้องมีวิธีการอะไรที่เราจะได้ข้อมูลเขาอะมาเป็นของเราโดยแบบอาจจะผ่านการจดหรือผ่านการติ๊กถูกติ๊กผิดหรือว่าจะเป็นอะไรอะ Likert Scale ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แสดงความพึงพอใจเกี่ยวกับผลงานที่เราชอบมากชอบน้อยชอบสุดๆอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีวิธีการแตกต่างกันซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวมาสเตอร์จะสอนในบทที่สี่นะครับต่อมาอันที่สามก็คือศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับของกลุ่มตัวอย่างเราต้องรู้ด้วยนะครับว่ากลุ่มตัวอย่างของเราเนี่ยเขาเป็นใคร นะครับเขาว่างเวลาไหนซึ่งเราจะต้องรู้ด้วยว่าไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีเขากำลังนอนแล้วเราไปขอเขาเก็บข้อมูลเนี่ยมันเสียมารยาทนะครับประมาณนี้นะตรงนี้รู้สึกว่าขอข้อมูลของงองู นะครับอ่ะข้อที่สี่ก็คือไปศึกษาสภาพแวดล้อมชุมชนหรือ หรืออะไรหรืออะไร ตรงนี้ครับก็คือไปศึกษาเกี่ยวกับ สภาพสถานที่นะครับไปศึกษาเกี่ยวกับสถานที่ที่เราจะเก็บข้อมูลครับอาจจะตามสิ่งแวดล้อมหรือชุมชนหรือโรงเรียนหรือว่าสถานที่ต่างๆครับในการเก็บข้อมูลตรงนี้ครับเราควรรู้รู้เหมือนกันว่าอย่างเช่นถ้าเราจะไปเก็บข้อมูล อะไรโรงเรียนนี้ซึ่งโรงเรียนเนี่ยเขาเขาเลิกสอนตั้งแต่สามโมงครึ่งแต่เราไปสี่โมงเนี่ยเงือบครับไม่ได้ข้อมูลแน่นอนแปลว่าเราเราจะต้องรู้หลายๆอย่างซึ่งการออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหาตรงเนี้ยมาสเตอร์จะมองว่าเป็นเรื่องความรู้มากกว่านะครับเป็นเรื่องความรู้แต่จริงๆแล้วตัวเองสามารถเขียนเป็นขั้นตอนในการดำเนินงานหรือการแก้ไขปัญหาเลยก็ได้ไม่ว่ากันแต่ว่ามาสเตอร์มาสเตอร์เสนอแบบนี้ให้เพราะว่าข้อที่สี่เนี่ยมันจะเป็นการวางแผนมาสเตอร์เลยนะครับข้อที่สี่เนี่ยมาสเตอร์จะให้หนูวางแผนตามมาสเตอร์เลยอย่างเช่นอันที่หนึ่ง อ่ะไอ้ข้างบนนั้นอ่ะมันมันศึกษาอุปกรณ์แล้วแหละแต่ขั้นที่สี่เนี่ยเราเลือกและเตรียมวัสดุเลยครับเลือกและเตรียมวัสดุเลยว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะครับให้เหมาะสมกับงานนี้นะครับต่อมา ดำเนินการเก็บข้อมูลครับดำเนินการเก็บข้อมูลกับกลุ่มตัวอย่างเพื่อสอดคล้องนู่นนี่นั่น ก็คือเราเตรียมความพร้อมในการเก็บข้อมูลนะครับรวมถึงเราวางแผนเลยว่าเราจะวิเคราะห์ข้อมูลที่เราจะ อะไรเราจะวิเคราะห์ข้อมูลที่เรานำมานะครับวิเคราะห์ให้ละเอียดแตกฉานไป อันที่สี่ก็คือเราจะศึกษาข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยโดยเราตอนเราประมวลผลเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์และผลตรงกันข้ามที่จะกระทบกับ ใครหลายๆคนถ้ายิ่งการทำโครงงานของเราไม่แล้วมันไม่สร้างผลกระทบให้กับคนอื่นเดือดร้อนเนี่ยถือว่าดีมากแต่ว่าถ้าเป็นโครงงานที่เราทำแล้วมีคนอื่นเดือดร้อนเราอะไรเงี้ยครับไม่สมควรทำนะครับประมาณนี้ส่วนข้อสุดท้ายก็คือดำเนินการสร้างสื่อและสิ่งประดิษฐ์แปลว่าขั้นตอนวิธีการแก้ไขปัญหา ขั้นสุดท้ายนะครับในการวางแผนเนี่ยก็คือเราค่อย สร้างสิ่งประดิษฐ์นะครับค่อยสร้างสิ่งประดิษฐ์ประมาณนี้นะครับค่อยสร้างสิ่งประดิษฐ์ซึ่งตรงเนี้ยครับข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวเองสามารถสลับกันได้นะครับ อ่ามาสเตอร์เขียนให้ สามารถ สลับข้อได้เช่นข้อหนึ่งไปข้อสามข้อสี่ไปข้อ สามข้อสองไปข้อสี่อะไรเงี้ยครับตัวเองก็ดูว่าภาพรวมแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็เรียงลำดับข้อตามวิธีการเราก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแต่ขั้นตอนทดสอบประเมินผลเนี่ยเป็นขั้นตอนที่แบบต้องเป๊ะต้องเป๊ะตามมาสเตอร์ดูนะครับขั้นตอนวิธีขั้นตอนวิธีการวิเคราะห์หรือ ทดสอบประเมินปรับปรุงเนี่ยอย่างแรกนะครับเราจะต้องนำสิ่งประดิษฐ์เราเนี่ยไปให้กับพวกครูอาจารย์พวกผู้เชี่ยวชาญหรือผู้มีความรู้เนี่ยในการอะไรในการอะไร ในการตรวจสอบนะครับในการตรวจสอบเกี่ยวกับงานของเราว่างานของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพหรือไม่นะครับมีประสิทธิภาพหรือไม่ แล้วตามด้วยถ้ามันมีประสิทธิภาพแล้วเราก็นำไปใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มียังไม่ยังไม่มีประสิทธิภาพเรา เราก็แค่ นำไอ้ตรงชิ้นงานเนี่ยเรานำชิ้นงานเนี่ยไปมาปรับปรุงก่อน แล้วเราค่อยไปใช้กับกลุ่มตัวอย่างนะครับ แต่โดยปกติแล้วดูนะครับโดยโดยปกติแล้วโดยปกติแล้วกลุ่มตัวอย่างเนี่ยมันจะต้องแบ่งแบ่งเป็นอีกสองกลุ่มนะครับ แต่ว่ามันจะกลายเป็นวิจัยเกินไป มันจะกลายเป็นลงลึกมากๆ ดังนั้นเอาแค่กลุ่มเดียวก็พอนะครับ ที่เราเลือก เขาอุตส่าห์ยอมมาเป็นแบบคล้ายๆเหมือนหนูทดลองให้เราแล้วอะประมาณนี้เนาะอ่ะขั้นตอนนั้นก็คือนำชิ้นงานเนี่ยไปให้กับกลุ่มทดลองใช้ และตามด้วย และตามด้วยอะไร และตามด้วยบันทึกผลลัพธ์ บันทึกผลลัพธ์ในการนำไปใช้ของตัวอย่างเนี่ยมาบันทึกผล อย่าลืมนะครับว่าเราไปใช้ผลงานกับเขาอะและเราไม่บันทึกผลในขณะเวลานั้นน่ะ บางทีผลเราอาจจะลืม หรือผลนั้นน่ะอาจจะมีปัญหาอะไรก็ได้ ดังนั้นก็คือณขณะเวลาที่หนูสัมภาษณ์หรือเวลาที่หนูทดลองใช้อะไรเงี้ย หนูก็จดเลคเชอร์มาด้วยว่ามันมีปฏิกิริยาอย่างไง มาแสดงผลยังไง ใช้แล้วเขารู้สึกดีไหมอะไรเงี้ย บรรยายมาเต็มที่ครับ หาหาอุปกรณ์หรืออะไรก็ได้ครับที่ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ประมาณนี้ และตามสุดท้ายก็คือนำข้อเสนอแนะที่จากกลุ่มตัวอย่างเนี่ยที่เราอะไรอ่ะ เราไปใช้เราไปให้เขาใช้อะไรเงี้ยนำมาดูว่ามีอะไรต้องปรับปรุงตามเขาไหมเพราะบางทีอ่ะเออครูอาจารย์เนี่ยครูอาจารย์เขาอาจจะไม่มีความรู้ในท้องถิ่นตำบลนั้นมากอาจบางอย่าง แต่คนที่ไปเก็บข้อมูลคือพวกหนูอ่ะอาจจะมีความรู้ มีความรู้หรือความมีความเข้าใจเกี่ยวกับตำบลมาก เพราะว่าเขาจะบอกหนูมาโดยตรง ซึ่งหนูก็หยิบข้อข้อเสนอแนะหรือข้อปรับปรุงเนี่ยมาพัฒนาผลงานเราอ่ะให้สอดคล้องกับพวกเขามากขึ้น และตามด้วยค่อยนำไปเผยแพร่สู่สาธารณะนะครับ ประมาณนี้ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายในการทำโปรเจกต์ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ก็คือการนำเสนอผลงานนะครับ การนำเสนอผลงานในการแก้ไขปัญหา อย่างแรกก็คือให้เรานำเสนอผลในการแก้ไขว่า ตอนเรานำเสนอตอนเราแก้ไขผลงานทุกอย่างแล้วอ่ะเป็นอย่างไรบ้างหนูหนูก็เล่าให้ให้กับครูที่ประจำวิชาเนี่ยสอนนะครับ ที่เขาเขาเรียกว่าไงเหมือนเป็นการแชร์ประสบการณ์ว่า เราไปเก็บแล้วนะ ได้ข้อมูลแบบนี้นะ ได้มีเขาเรียกว่าอะไรคนเขาชอบมาก หรือเขาหรือเขาต้องการให้เราพัฒนาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็นำเสนอไปเลยนะครับ และตามด้วยและตามด้วย ถ้าผลการนำเสนอเนี่ยทุกอย่างอ่ะมันโอเค มันโอเคแล้วนะครับ โอเคแล้ว โอเคแล้วค่อยนำเสนอ ค่อยไปนำเสนอผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หรือโซเชียลตามเพจชุมชนต่างๆ อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าพวกเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันจะไปถึงค่อนข้างไวนะครับ เราก็เปิดเหมือน public อ่ะเป็นสาธารณะประมาณเนี้ยครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนในกระบวนการของวิศวะนะครับ มีหกขั้นตอน ซึ่งตรงนี้ เน้นย้ำมาสเตอร์จะเน้นย้ำไว้ เน้นย้ำ ดู ให้ เข้าใจ เพราะ เพราะอะไร เพราะออกสอบ นะจ๊ะ ออกสอบ ออกสอบหนึ่งข้อ หนึ่งข้ออะไร หนึ่งข้อเขียน เพราะว่าสอบปลายภาคของมาสเตอร์มีทั้งหมดสี่ข้อ ดูฟังดีๆนะ มีทั้งหมดสี่ข้อ ก็คือวิชา อ่า วิคำนวณเนี่ย อ่า บทหนึ่ง บทสองที่หมู่เรียนปกติ แล้วก็อันที่สามคืออะไร อันที่สามคือ อันที่สามหรือบทที่สามเนี่ย มันก็คือโครงงานห้าบทนะครับ โครงงานห้าบทกับโครงงานพิเศษนั่นแหละ เป็นเป็นข้อสอบหนึ่งข้อ และตามด้วยอีกอันนึงข้อสอบหนึ่งข้อก็คือเกี่ยวกับ สเต็ม ซึ่ง สเต็ม หนูไม่ได้เรียนนะครับ แต่ว่าซึ่งไม่ได้ถามถามเนื้อหาแบบ สเต็ม คืออะไรนู่นนี่นั่นไม่ถามครับ แต่จะถามเกี่ยวกับกระบวนการเขียนโครงงานมากกว่านะครับ จะถามเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการเขียนโครงงาน ซึ่งถ้าตัวเองไม่เคยลองฝึกเขียนตัวเองจะทำข้อสอบไม่ได้ ดังนั้นก็คือขอให้พัฒนาแล้วก็อย่าลืมด้วยว่าเราจะต้องเขียนโครงงานให้เป็นนะครับ อย่าเอาแต่พึ่งคนอื่น เราจะต้องพึ่งตัวเองด้วย ประมาณนี้นะครับ ครับ ในขั้นของของข้อที่สามนะครับ ก็คือวัสดุอุปกรณ์นะครับ วัสดุอุปกรณ์หรือส่วนชิ้นงานต่างๆ หรือส่วนประกอบต่างๆ ที่ในการทำโครงงานเนี่ย ตัวเองก็ระบุไปเลยครับว่าตัวเองมีจำนวนกี่ชิ้น มีอะไรบ้าง ตัวเองระบุไปให้เรียบร้อยนะครับ แต่ทีเนี้ยมาสเตอร์จะให้หนูเปรียบเทียบราคาด้วย เปรียบเทียบราคาว่าถ้าในกรณีถ้าเรามีสิ่งของทุกอย่างแล้ว มีสิ่งของทุกอย่างแล้ว เราไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรเงี้ย เสียเงินสักกี่บาทอะไรเงี้ย ก็ศูนย์บาทไปเลย แต่ถ้ากรณีที่เราต้องเสียเงิน ถ้ากรณีที่เราต้องเสียเงินจริงๆครับ ก็เปรียบเทียบราคาเขาไว้ด้วย แล้วก็รวบรวมคะแนน รวบรวมจำนวนเงินที่เราต้องที่เราจะต้องเสียกับการทำโครงงานครั้งนี้ไปด้วยครับ ก็ประมาณค่าไปนะครับ โดยนักเรียนจะนักเรียนจะสอบถามว่า มาสเตอร์หนูไม่ได้ไป อะไร หนูไม่ได้ไปข้างนอก หนูไม่ได้ไปซื้อของนู่นนี่นั่น หนูจะได้ หนูจะรู้ได้ไงว่าราคาเนี่ยมันมันมันมีกี่บาท ตรงเนี้ยครับให้เราใช้คำว่าประมาณค่านะครับ ประมาณค่าโดยเกิดจากสำรวจนะครับ สำรวจจากไหน Google เว็บขายของ เว็บขายของเช่นอะไร Shopee หรืออย่างอื่นก็ได้ครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือการเทียบเทียมการเทียบราคา คำถามทำไมต้องเทียบด้วย หนึ่ง กรณีมีผู้สนใจงานเรา และและอยากจะนำงานเราไปใช้เนี่ย เขาก็จะมาดูว่า เอ๊ะ สินฉันไม่มีสิ่งของอะไรเลย แต่ฉันต้องการทำไอ้ตรงเนี้ย โปรเจกต์อันเนี้ย ฉันอยากรู้ว่ามันต้องเสียเงินกี่บาท หนูก็ว่าไป นะครับ นี่คือสิ่งที่มาสเตอร์ต้องการให้หนูทำเพื่อเป็นการแบบว่า ทุกอย่างรวบรวมมาหมดแล้วอะแบบโครงงานนี้แบบดีมากเลย รวบรวมแอบรวบรวมมาให้เราแล้วนะครับ แต่ของกรณี กรณีที่ หนูบอกว่าศูนย์บาท กรรมการเขาจะถามว่าศูนย์บาทหนูของหนูคืออะไร แปลว่าตัวเองก็ต้องมีเหตุผลพร้อม ถูกต้องไหมครับ ตัวเองต้องมีเหตุผลพร้อมว่าเอ๊ะศูนย์บาทนี่คืออะไร อย่างเช่น กรณีบางกลุ่ม กรณีบางกลุ่มเขาได้บอกว่า บ้านเขาอะทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ หรือเกี่ยวเกี่ยวกับการสร้างบ้านหรือนู่นนี่นั่นรับเหมาก่อสร้างอะไรเงี้ย อ่า เขาเขามีอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมนะครับ และมีส่วนต่างๆที่เราต้องการใช้ในโครงงานครั้งนี้ ซึ่งหนูก็ระบุเหตุผลไปเลยนะครับ แล้วก็ตอนสัมภาษณ์โครงงานอะไรเงี้ย หนูก็บอกเหตุผลนี้ไปเลยครับ เพราะว่าเขาไม่มีทางหรอกครับที่จะมารู้ว่าเรามโนไปเองหรืออะไรเอง เขาไม่มาตรวจสอบแบบว่า พอหนูพูดปุ๊บพอหนู present ปุ๊บ อีกวันหนึ่งเขาจะไปบ้านหนูไปแอบดูอะไรเงี้ย ไม่มีหรอกครับ แต่ว่าตัวเองต้อง พูดและทำให้เขาเข้าใจในโครงงานของเรา และรวมถึงว่าเจตนาของเราคือศูนย์บาทจริงๆนะอะไรเงี้ยครับ ก็ยืนยันความบริสุทธิ์ไปเลยอะไรเงี้ยครับ แต่แต่แต่จริงๆแล้วอาจจะมีการเสียนู่นนี่นั่น แต่ว่าด้วยวิถีโครงงานอ่ะ ถ้ายิ่งถูกอ่ะ ถ้ายิ่งถูกหรือยิ่งไม่เสียเงินอ่ะ ยังไงมันก็แบบเหมือนเขาเรียกว่าคนเราให้คุณค่าเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ อะไรที่เปลืองเงินแล้วมันไม่ค่อยเหมาะสมอ่ะ คนเราก็ไม่ค่อยอยากทำโครงงานตัวนี้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมา วิธีดำเนินงานประดิษฐ์ ตรงเนี้ยครับตัวเอง ตัวเองก็ใช้ถ้าเป็นถ้ามันเป็นภาษาง่ายๆเขาเรียกว่า วิธีประดิษฐ์นะครับ วิธีประดิษฐ์หรือวิธีทำสิ่งประดิษฐ์นั่นแหละนั่นเองอ่าตรงนี้ครับตัวเองก็เขียนมาเป็นข้อๆได้เลย แต่โดยปกติแล้วแต่โดยปกติแล้วมาสเตอร์อยากให้หนูเขียนบรรยายใต้รูปภาพ เช่น ข้อหนึ่งจับลังสองลังมาชิดกันในแนวนอนหนูก็ต้องมีรูปจับลังนะครับ โดยปกติแล้วต้องมี แต่ว่าในคราวนี้ในของโควิดเนี่ยมาสเตอร์อนุโลมให้ได้ว่าโอเค you ไม่ต้องมีนะไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คืออนุโลมให้นะครับ อนุโลมให้ นะอ่าประมาณนี้ ต่อมา ข้อที่ห้าในเรื่องการออกแบบรูปภาพนะครับมาสเตอร์เว้นให้เว้นที่ให้หนูในแผ่นนั้นน่ะหนึ่งแผ่นก็คือว่ารูปเต็มแผ่นเลยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องบอกรายละเอียดนะครับ บอกรายละเอียดว่าไอ้แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยคืออะไร ถ้าบอกหน้าที่ได้จะยิ่งดีมากนะครับ จะยิ่งดีมาก ตัวอย่างเช่นสมมติสมมุติว่ามาสเตอร์ทำอ่ะตู้เสื้อผ้าสองตู้ตู้เสื้อผ้า two in one นะครับ โดยอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้อ่ามาสเตอร์วาดครึ่งแรก ครึ่งแรกเป็นรูปแบบตามนี้เลยครับ สีสีฟ้าๆเนี่ยครับ แล้วก็มีตัวหมุน ตัวหมุนจับแล้วก็ตัวสว่าน อย่างเงี้ยครับ อย่างมาสเตอร์อธิบายเนี่ยมาสเตอร์อันนี้อันนี้คือมาสเตอร์เขียนอันนี้ภายนอกก่อนนะ กรณีถ้ามันมีภายในด้วยตัวเองตัวเองต้องอธิบายภายในด้วยนะ ไม่งั้นคะแนนตัวเองจะหายนะครับ อย่างเช่นนั้นเนี่ย อ่า ท่อ พี วี ซี จับ ท่อ พี วี ซี จับเนี่ยคืออะไร คือเอาไว้เอาไว้ปั่นมือนะครับ เอาไว้ปั่นด้วยมือ ปั่นด้วยมือเนาะ แต่ถ้าตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหล็กเส้น อ่า เหล็กเส้น เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำอะไร ถ้าหนูบอกได้ก็ดีมาก เอาไว้ใส่สว่านมือนะครับ สว่านมือ สว่านมือคือยังไง เหมือนเอา เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเป็นตัวสว่านนะครับ แล้วพอมันล็อก ล็อกกับไอตัวเหล็กเส้นออกมาเนี่ย มันจะทำการหมุนอัตโนมัติ ซึ่งเราไม่เปลืองแรง แต่ว่าจะเปลืองพลังงานไฟฟ้า แต่ถ้าเราต้องการสร้างเสริมสุขภาพแข็งแรงเนี่ย เราก็ใช้ท่อ พี วี ซี ในการปั่นมือก็ได้ หรือไม่ตอนไฟดับอย่างเงี้ยครับ เราก็ใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ รวมถึงของมาสเตอร์เนี่ย มันจะมีตัวก๊อกออกมานะครับ ตัวก๊อกออกมา ซึ่งตรงก๊อกเนี่ย มาสเตอร์ก็ใช้คำว่าอ่ะ ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำนี่มาสเตอร์ทำอะไร เอาไว้ระบายน้ำนะครับ เอาไว้ระบายน้ำ ซึ่งตรงเนี้ยเรียบร้อยครับ ภายนอก ภายนอกเสร็จไปแล้วนะครับ แต่ถ้ามีโครงสร้างที่เราจะต้องรู้ก็คือภายใน สมมติมาสเตอร์เปิดออกมา ปื๊ด อย่างนี้ อ่ะ ปื๊ด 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 อ่ะ ภายใน อ่ะ แล้วทีนี้มาสเตอร์มีหลัง มาสเตอร์ มาสเตอร์มีกระเหมือนคล้ายๆเหมือนกระแป๋งอ่ะ มาสเตอร์ มาสเตอร์เรียกว่ากระแป๋งอ่ะ <laughs> แล้วก็มีเหล็กเส้นเสียบสองข้าง อย่างเงี้ยครับ เหล็กเส้นเสียบสองข้าง แล้วก็นี้ตรงนี้ตรงนี้จะมีประประตูเปิด ประตู ประตูเปิดช่องใส่ผ้า แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีขีด มันจะมีแบบเหมือนเป็นลายตะกร้าครับ ที่มันจะแบ่งเป็นช่องๆเนี้ย เพื่อให้มีการ เพื่อให้มีน้ำเข้าไปได้ แล้วก็ทำความสะอาด อะไรเงี้ยครับ เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ อ่ะ วิธีอธิบายนะครับ วิธีการอธิบาย เราก็อธิบายปกติไปเลยครับว่า ไอ้ตรงเนี้ยคืออะไรทำหน้าที่อะไรเนี่ยครับ อย่างเช่น อย่างเช่น อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ ประตู ใส่ผ้า ถ้าตรงไหนอ่ะ มันอธิบายชัดเจนแล้ว ตัวเองไม่ต้องไปบอกหน้าที่มันก็ได้นะครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้มันจะ ถ้าของมาสเตอร์มันจะมีน็อตตัวเมียนะครับ ตรงเนี้ยเขางงว่า เอ๊ะ น็อตตัวเมียเอามาทำอะไรนะครับ น็อตตัวเมีย น็อตตัวเมียเนี่ยเอาไว้ทำอะไรของสำหรับมาสเตอร์แบงค์เอาไว้ทำอะไร มาสเตอร์เอาไว้สำหรับเกลียวหวานนะครับ เกลียวหวาน หรืออีกคำหนึ่งเขาเรียกว่าหวานเขาเรียกว่าหมุนง่ายนะครับ หอ หมุนง่าย มันไม่ฝืดอะครับ มันไม่ฝืด เราจะต้องใส่ตัวอะไรน็อตหวานด้วย เพราะว่าถ้าไม่ใส่ปุ๊บอะมันจะทำให้ตอนที่เราหมุนอะมันฝืดมาก มันจะเกิดแรงเสียดสีของแรงเสียดสีระหว่างไอตัวน็อตอะไรเหล็กเส้นกับตัวขอบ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 พัสดุของที่มาสเตอร์สร้างไอเนี้ยรังรังใหญ่ๆเนี่ย มันจะเสียดสีกัน ดังนั้นมาสเตอร์ใช้น็อตตัวเมียเนี่ยมาลดแรงเสียดแรงแรงเสียดทานแรงแรงเสียดสีก็ได้นะครับ ก็แปลว่าถ้าตัวเองมีอะไรมีองค์ประกอบข้างในและข้างนอกตัวเองก็ควรระบุด้วยภายในหนึ่งแผ่นนั้นนะครับ ซึ่งถ้าตัวเองทำได้จะดีมากนะ ประมาณนี้